รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ชาติไทย กับครูป๋อม หิรัญเจริญแล้ว รายการที่พาทุกท่านย้อนอดีต สืบค้นประวัติ เพื่อให้รู้จักประวัติศาสตร์ชาติไทยมากยิ่งขึ้น หลังจากสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ทำให้อาณาจักรอยุธยานั้นได้ล่มสลายไป สถานะที่เคยเป็นศูนย์กลางทางด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ได้ถูกทำลายย่อยยับไปด้วย แต่มีหนึ่งเหตุการณ์ นั่นก็คือเหตุการณ์การกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เหตุการณ์นี้ด้วยกัน ในตอนที่มีชื่อว่า การกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ และเหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหานะครับ ครูมีคำถามนะครับ ที่ให้ทุกคนได้ร่วมหาคำตอบระหว่างการเรียนรู้ไปด้วยกัน มาดูข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ พระเจ้าตากสินมหาราชหนีออกจากกรุงศรีอยุธยา ไปตั้งมั่นที่เมืองใด ตัวเลือกที่หนึ่งครับ เมืองตาก ตัวเลือกที่สองครับ เมืองจันทบุรี ตัวเลือกที่สามครับ เมืองพิษณุโลก และตัวเลือกที่สี่ครับเมืองกำแพงเพชร ข้อต่อไปครับ อะไรคือเหตุผลสำคัญที่สุดในการที่เลือกเมืองธนบุรี เป็นราชธานีแห่งใหม่แทนกรุงศรีอยุธยา ตัวเลือกที่หนึ่งครับ มีป้อมปราการพร้อม ตัวเลือกที่สองครับ มีทางหนีออกทะเลสะดวก ตัวเลือกที่สามครับ อยู่ใกล้ปากน้ำเหมาะแก่การค้าขายและตัวเลือกที่สี่ครับ เป็นเมืองเล็กเหมาะกับกำลังพลที่มีอยู่ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เหตุการณ์การกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เรามาทบทวนความหมายของคำว่าเอกราชกันก่อนนะครับ เอกราชหมายถึงอะไรนะจำได้หรือเปล่าเมื่อตอนที่เราได้เรียนรู้ไปตอนที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งจำได้ไหมครับ เก่งมากเลยเอกราชหมายถึงการเป็นอิสระแก่ตนไม่ขึ้นแก่ใครนะครับ แล้วการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ย เอกราชในความหมายที่เนี้ยมันแตกต่างจากการเสียเอกราชครั้งที่หนึ่งหรือเปล่า เราลองย้อนกลับไปก่อนเนาะการเสียเอกราชครั้งที่หนึ่งเนี่ยพระเจ้าบุเรงนองเนี่ย ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาแล้วทำไมครับแค่ยึดเมืองกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองประเทศราชที่ต้องมีภาระหน้าที่ผูกพันในด้านอะไรครับจะต้องมีการส่งเครื่องราชบรรณาการไปทุกสามปีจะต้องมีการส่งทหารต่างๆนะครับไปช่วยกรุงหงสาวดีในการรบกับข้าศึกการปราบกบฏหัวเมืองต่างๆนี้ใช่ไหมครับ แต่ในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ยจำได้ไหมยุทธศาสตร์นะครับที่สำคัญของราชวงศ์คองบองเนี่ย เขาใช้ยุทธศาสตร์แบบไหน อ่าถูกต้องยุทธศาสตร์แบบไหนครับทำลายให้สูญสิ้นหรือเผาให้สูญสิ้นคือการเผาทำลายนะครับศูนย์กลางอาณาจักรนะครับ ที่เคยเป็นศูนย์รวมอำนาจทางด้านการเมืองการปกครองการค้าและสังคมนะครับให้ล่มสลายไป และทำไมต้องทำลายให้ล่มสลายไปด้วยล่ะ เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับราชวงศ์คองบองเนี่ยตระหนักรู้ดีว่าถ้าขืนปล่อยให้กรุงศรีอยุธยานั้นยังมีศูนย์กลางหรือมีบ้านเมืองที่คงสภาพเหมือนเดิมอยู่เนี่ยจะทำไมครับจะสามารถกลับมามีอำนาจแข่งขันกับ อาณาจักรของพระเจ้าอลองพญาหรือพระเจ้ามังละได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหตุผลในการคำว่าเอกราชในการแตกต่างกันระหว่างการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งและการเสียกรุงครั้งที่สองดังนั้นในเหตุการณ์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้การกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตากสินมหาราชจึงไม่ใช่เป็นการกอบกู้อำนาจของพระมหากษัตริย์ในการมีอำนาจในการปกครองในบ้านเมืองของตัวเอง แต่เป็นการสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาแทนเมืองกรุงศรีอยุธยานั่นเองในความหมายนี้นะครับในการกอบกู้เอกราชก่อนที่เราจะไปรับรู้เหตุการณ์นะครับเกี่ยวกับการกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตากสินมหาราชเราจะเป็นจะต้องย้อนไปตอนที่ทหารพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ก่อนนะครับก่อนกรุงจะแตกตอนนี้นะครับจำได้ไหมครับภาพกราฟิกขึ้นแล้วครับตอนนี้เป็นภาพเมืองเกาะอยุธยาใช่ไหมครับแล้วก็มี เอ่อค่ายต่างๆของทหารพม่าล้อมรอบกรุงไว้หมดเลย จำได้ไหมยุทธศาสตร์สำคัญ ของฝ่ายอยุธยาเนี่ยนะครับจะมียุทธศาสตร์หนึ่งเมื่อเกิดหน้าน้ำใช่ไหมครับน้ำหลากขึ้นมาน้ำก็จะท่วมเนาะพอน้ำท่วมเสร็จทหาร พม่าก็จะยกทัพกลับไป แต่ครั้งนี้ไม่เป็นเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทหารพม่าบอกว่าไม่ได้แล้วถ้ายกทัพกลับไปเราก็มาล้อมฟรีสิล้อมมาตั้งเป็นปีๆแล้วกลับไปก็เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมครับก็เลยวางแผนมาครับทำไมครับเมื่อเกิดน้ำท่วมทำไมก็เอาไพร่พลนะครับขึ้นอยู่บนแพ แล้วก็เอาช้างม้าหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขึ้นไว้บนที่ดอนนะครับในระหว่างนี้ทุกคนคิดว่าระหว่างน้ำท่วมเนี่ยเขามีการทำสงครามกันไหม ก็ต้องมีใช่ครับ โดยเฉพาะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยต้องใช้โอกาสในตอนนี้ในการทำลายไม่ให้อะไรครับไม่ให้ทหารพม่านะครับสามารถตั้งค่ายได้เหมือนเดิมหรือสามารถอยู่บนที่ดอนได้วิธีการคือทำยังไงครับคือต้องส่งทหารต่อสู้ทางด้านเรือนะครับในช่วงแม่น้ำหลาก อ่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับพระเจ้าเอกทัตนะครับได้ส่งนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชและก็พระยาเพชรบุรีไปรบนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารพม่านะครับข้ามมายังฝั่งกำแพงเมืองได้ อ่าในระหว่างนั้นครับพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงคาดการณ์แล้วว่า เออ ถ้าสมมติเราใช้กำลังในการต่อสู้กับพม่าตอนนี้เราต้องแพ้แน่นอนเลยก็เลยบอกพระยาเพชรบุรีบอกว่าเฮ้ย เรารอดูช่วงจังหวะให้มันดีกว่านี้ก่อนไหมแล้วเราค่อยตีใช่ไหมครับกองทัพพม่าเราจะได้ได้ชัยชนะกลับมาพระยาเพชรบุรีก็ใจร้อนนะครับก็อยากจะทำการอะไรครับทำการปราบทหารพม่านะครับก็ไม่ได้ฟังคำทัดทานของพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ยกกองทัพเข้าไปผลสุดท้ายครับเป็นยังไงครับ พระยาเพชรบุรีก็ตายในสนามรบ จากในที่นี้ครับ พระเจ้าตากสินหรือพระยาตากในตอนนั้นก็เลยต้องโทษอาญาครับบอกว่าเนี่ยทำไมไม่เข้าไปช่วยทัพของพระยาเพชรบุรีนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็บอกเหตุผลไปแล้วตั้งแต่ต้นเพราะพระองค์ทรงรู้ว่าถ้าไปช่วยตอนนี้ก็จะทำอะไรครับทำให้ฝ่ายของเราเสียเปรียบและอาจจะเสียกำลังคนได้พระองค์ก็เลยไม่ไปช่วยนะครับหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับพระเจ้าตากสินมหาราชครับอ่ะเห็นภาพกราฟิกนะครับตอนนี้ยังค้างอยู่เนาะก็เลยไปตั้งค่ายตั้งมั่นที่บริเวณวงกลมสีเขียวครับนั่นก็คือค่ายวัดพิชัย ในระหว่างการตั้งมั่นที่ค่ายวัดพิชัยอยู่นะครับ เกิดอะไรเกิดขึ้นเอ๊ะ เห็นทีท่าแล้วว่าทหารพม่าครั้งนี้ น่าจะไม่กลับ เพราะว่าอะไรครับมีการต่อแพมีการวางกลศึกในการที่เอาเอ่อยุทโธปกรณ์เอาช้างม้านะครับอยู่บนที่ดอน หมดเรียบร้อยแล้วทำยังไง แน่นอนถ้าน้ำลดปุ๊บอยุธยาแตกแน่นอนกรุงแตกแน่นอนจึงทำยังไงครับ นี่ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับดังภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะลองสังเกตครับ ตอนนี้เป็นภาพอะไรน่าจะเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ อันนี้คือภาพที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับได้ รวมสมัครพรรคพวกนะครับหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาก่อนที่กรุงจะแตกนั่นเองโดยพรรคพวกตอนนั้นรวบรวมได้เพียงห้าร้อยคนเท่านั้นนะครับแล้วก็ตีฝ่าวงล้อมไปนะครับและทุกคนสงสัยไหมครับว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระยาตากในตอนนั้นน่ะได้นำสมัครพรรคพวกเนี่ยหนีไปทางทิศไหน หนีไปทางทิศ ตะวันออกเอ๊ะครูป๋อมครับทำไมไม่หนีไปทางทิศเหนือล่ะ ทิศใต้ก็มีทิศตะวันตกก็มีสังเกตไหมครับถ้าหนีไปทางทิศเหนือมีทัพของใครอยู่ครับพม่าที่ยกทัพแบบอะไรนะครับยุทธศาสตร์แบบคีมหนีบเข้ามาไงทางใต้ก็คีมหนีบออกไปทางทิศตะวันตกอ่ะออกหัวเมืองมอญเจอพม่าอีก วิธีการที่ดีที่สุดนั่นคือหนีไปที่หัวเมืองตะวันออกซึ่งเจตนารมณ์ของพระองค์นั่นก็คืออะไรครับคือการหนีไปซ่องสุมกำลังเพื่อกลับมาช่วยกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ช่วงแรกนะครับที่พระองค์ทรงตัดสินใจในการรวบรวมกำลังพลในการหนีออกไปตั้งมั่นที่หัวเมือง ทะเลตะวันออกนะครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมในช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ชาติไทยในช่วงที่สองนะครับกับคุณครูหิรัญเจอแล้วหรือครูป๋อมนั่นเองนะครับในตอนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับการกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองในช่วงที่แล้วนะครับ ครูได้เล่าเหตุการณ์ตอนที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับในช่วงการที่พม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่ใช่ไหมครับแล้วทำไมครับพระเจ้าตากสินมหาราชได้หนีออกจากเมืองก่อนกรุงแตกคำถามครับ เอ๊ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการหนีทัพหรือเปล่า เอาตัวรอดหรือเปล่า จริงๆแล้วเราลองคิดในสภาพการตอนนั้นนะครับ จุดประสงค์ในการหนีออกมา นั่นก็คืออะไรครับ คือการพยายามรวบรวมสมัครพรรคพวกนะครับ คนต่างๆนะครับ เพื่อเข้ากลับไปทำไมครับ ต่อสู้หรือเข้าไปกอบกู้เอกราชภายหลังนั่นเองนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์หรือ point สำคัญของ พระเจ้าตากสินมหาราชที่ทำการหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาในช่วงนี้นะครับ ธรรมดาครับเมื่อเกิดศูนย์กลางนะครับเกิดความไม่มั่นคงอาจจะเกิดจากการศึกสงครามหรือช่วงเวลาคับขันที่ศูนย์กลางจะล่มสลาย แน่นอนเมืองต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรอยุธยาเนี่ย ก็พยายามทำไมครับหนึ่ง เจ้าเมืองต่างๆก็อยากจะเป็นกษัตริย์อยากตั้งตนเป็นใหญ่ถูกไหมครับ สองทำไมครับ บางทีนะครับเจ้าเมืองต่างก็พยายามที่จะรวมสมัครพรรคพวกคนเพื่อทำไมครับช่วยดูแลกันเองเพราะกลัวที่จะอะไรครับกลัวที่จะทหารพม่าจะเข้ามาทำร้ายตัวเอง เหมือนกับอะไรครับวีรชนชาวบ้านบางระจันนั่นเองเห็นไหม ก็เลยเกิดเป็นชุมนุมต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียด นะครับครูได้อธิบายไปในรายการนะครับในตอนที่มีชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเกี่ยวกับพระวีรกรรมของพระองค์นะครับในการปราบชุมนุมต่างๆทุกคนสามารถกลับไปดูได้นะครับในการปราบชุมนุมในครั้งนี้นะครับ อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่าตอนนี้นะครับภาพกราฟิกขึ้นแล้วครับ เส้นทางตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางนะครับการหนีนะครับไปตั้งมั่นที่หัวเมือง ตะวันออกนะครับของพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งตอนนั้นก็คือพระยาตากนั่นเองหนีออกมานะครับเห็นไหมครับตรงเส้นสีส้มนะครับ หนีไปเมืองนครนายกนะครับมาที่ปากน้ำเจ้าโลนะครับปากน้ำเจ้าโลเนี่ยเกิดวีรกรรมที่สำคัญมากครับ เป็นวีรกรรมที่ พระองค์เนี่ยสามารถรบชนะกับทหารพม่าที่ตั้งมั่นอยู่ตรงนี้นะครับในเมื่อนะครับ กำลังของพระองค์มีเพียงแค่ห้าร้อยคนใช่ไหมครับแต่สู้กับทหารพม่าที่มีกำลังเยอะมากเลยเป็นที่ชนะนะครับจึงทำให้กิตติศักดิ์ของพระองค์เนี่ยทำไมครับแผ่ขยายไปทั่วอาณาเขตเลยเฮ้ยรู้ไหมเออ สงสัยผู้นำชุมนุมนี้หรือหัวหน้ากลุ่มที่หนีมาเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยมีความเก่งกาจมากจึงทำไมครับชาวบ้านที่หลบซ่อนอยู่ตามอะไรครับ ป่าเขาลำเนาไพรหรือตามหมู่บ้านต่างๆก็เลยเข้ามาสมัครพรรคพวกรวมตัวกันทำให้ กลุ่มของพระเจ้าตากสินมหาราชมีความใหญ่มากกว่าเดิมมีจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมมีเสบียงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับแล้วผลสุดท้ายปุ๊บกิตติศักดิ์ของพระองค์ใช่ไหมแผ่ขยายนะครับมากในเรื่องของความเก่งกาจผลสุดท้ายครับมาถึงเมืองระยองครับเจ้าเมืองระยองก็เลยยอมสวามิภักดิ์แล้วก็รวบรวมมอบกำลังพลของตัวเองนะครับให้อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองหรือพระยาตากในตอนนั้นนะครับในระหว่างตอนนี้ประจวบเหมาะพอดีกรุงศรีอยุธยาแตกพอดีครับในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ ที่ได้เล่าไปในเหตุการณ์ในตอนที่แล้วนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชก็นะครับมีการแจ้งความประสงค์เลยนะครับว่า ย้ำอีกว่า ครั้งนี้นะครับที่พระองค์ยกทัพมาเนี่ยเพื่อทำไมครับเพื่อ ต้องการรวบรวมกำลังนะครับแล้วกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยาให้กลับมีเอกราชดังเดิม นะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วตอนแรกจะกลับไปจะไปช่วยใช่ไหมครับอันนี้คือกลับไปกู้เอกราชนะครับให้กับกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นครับพอถึงเมืองระยองใช่ไหมครับ พระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระยาตากในตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังมีอีกเมืองหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ ในหัวเมืองทะเลไทยฝั่งตะวันออกเนาะ นั่นก็คือเมืองอะไรครับเมืองจันทบุรีจึงเกิดอะไรเกิดขึ้นครับพระยาตากหรือพระเจ้าตากสินก็เลยส่งจดหมายน้อยนะครับ ไปบอกกับเจ้าเมืองจันทบุรีซึ่งตอนนั้นเจ้าเมืองจันทบุรีนะครับตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ครองเมืองแล้วนะครับ ส่งจดหมายไปเพื่ออะไรครับเพื่อขอให้ทางจันทบุรีนั้นสวามิภักดิ์กับพระองค์นั่นเองเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ พระยาจันทบุรีก็ไม่ยอมใช่ไหมครับแน่นอนครับก็เลยเกิดศึกสำคัญศึกหนึ่งนั่นก็คือศึก ตีเมืองจันทบุรีนั่นเองนะครับเหตุการณ์นี้มีเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญอยู่หนึ่งเหตุการณ์นั่นคือเหตุการณ์อะไรรู้ไหมครับ เหตุการณ์การทุบหม้อข้าว เหตุการณ์การทุบหม้อข้าวคืออะไรนะครับ เนื่องจากอะไรครับกองกำลังของพระตากสินเนี่ยมีกำลังที่น้อยกว่าใช่ไหมครับ พระตากสินจึงสั่งให้ทหารเนี่ยกินข้าวให้อิ่ม แล้วทำไมครับให้ทุบหม้อข้าว นั้นเสียเพื่อเรียกกำลังใจ เรียกความฮึกเหิมนะครับแล้วบอกว่าเราต้องรบและตีเมืองจันทบุรีนี้ให้สำเร็จแล้วเราจะไปกินข้าวเช้าที่ในเมืองจันทบุรีนั่นเองครับผลสุดท้ายครับภารกิจในการตีเมืองจันทบุรีของพระองค์ก็สำเร็จแล้วก็ยึดเป็นฐานที่มั่นของพระองค์นะครับ และทุกคนสงสัยไหมครับว่าพระเจ้าตากสินมหาราชจึงจะต้องเลือกเมืองจันทบุรีเป็นฐานที่มั่นด้วยแน่นอนอันแรกบอกไปแล้วเพราะว่าจันทบุรีเนี่ยเป็นหัวเมืองใหญ่นะครับทางชายทะเลตะวันออกเป็นที่ปลอดภัยจากสงครามนะครับจำแผนที่ยุทธการคีมบีบไว้นะครับเห็นไหมทหารพม่าไม่มาทางทิศตะวันออกเลยนะครับอันที่สองครับ เมืองจันทบุรีเนี่ยมียุทธศาสตร์อยู่ใกล้กับชายฝั่งตะวันออกมากที่สุดซึ่งสามารถติดต่อค้าขายนะครับกับเมืองอาณาจักรเขมรกับอาณาจักรยวนได้เห็นไหมเมื่อติดต่อกับ เขมรกับยวนได้ทำไมครับมันก็ง่ายต่อการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆหรือไม่ก็จะขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรเขมรหรือจากยวนได้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจำได้ไหมครับ พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยมีเชื้อสายของชาวจีนใช่ไหมครับซึ่งเป็นชาวจีนแต้จิ๋ว ชาวจีนแต้จิ๋วเนี่ยจะชอบโล้สำเภานะครับมาค้าขายที่เมืองจันทบุรีทำให้พระเจ้าตากสินมหาราช จะได้เป็นการที่เจรจาต่อรองกับพ่อค้าชาวแต้จิ๋วที่มีเชื้อสายเดียวกันนั่นเองในการที่บอกว่าอ่ะอยากให้เราไปกอบกู้เอกราชเป็นศูนย์กลาง การค้าเหมือนเดิมไหมเราจะได้มีการค้าขายได้เหมือนเดิมกับชาวจีนแต้จิ๋วอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการสนับสนุนเงินกำลังพลหรือ เอ่อเรือต่างๆนะครับทำให้กองทัพของพระองค์เนี่ยมีความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ต่อจากนั้นนะครับดูตามแผนที่ที่ขึ้นของครูนะครับตอนนี้จะเป็นเส้นสีเทานะครับอันนี้คือเส้นทางเดินทัพกลับไปนะครับเพื่อไปกอบกู้เอกราชที่ อาณาจักรอยุธยานั่นเองแต่การเดินทัพกลับในครั้งนี้ไม่ได้เดินทัพทางด้านบกครับสังเกตไหมครับเดินทัพทางไหนเดินทัพทางเรือนั่นเองนะครับโดยเริ่มต้นจากการกลับไปผ่านเมืองระยองสัตหีบนะครับแล้วก็เข้าที่ ตรงเมืองปากน้ำนะครับแล้วก็ล่องเรือนะครับไปตีนะครับฐานที่มั่นของพม่าที่เมืองธนบุรีและสุดท้ายก็ไปตีนะครับฐานที่มั่นของสุกี้พระนายกองซึ่งทหารพม่านะครับได้ส่งสุกี้พระนายกองมาใช้ในการทำอะไรครับในการขนทรัพย์สินที่เหลือที่ไม่สามารถขนไปได้หมดนะครับค่อยๆทยอยนะครับกลับส่งคืนไปที่พม่านั่นเอง อ่าและครั้งนี้นะครับก็ทำให้เป็นเหตุการณ์ของการกอบกู้เอกราชนะครับทำให้ ขับไล่ทหารพม่านะครับออกไปจากอยุธยาได้เป็นที่สำเร็จครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับการกอบกู้เอกราชของพระองค์ แล้วหลังจากนั้นจะมีเหตุการณ์อะไรต่อไป เรามาติดตามชมในช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ชาติไทยในช่วงที่สามนะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับครูป๋อม หิรัญเจริญแล้วในตอนที่มีชื่อว่าการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ภายหลังจากการกอบกู้เอกราชโดยการขับไล่สุกี้พระนายคองนะครับที่ค่ายโพสามต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสำรวจบริเวณที่เคยเป็นเกาะเมืองอยุธยาตั้งแต่เดิมก็เห็นว่าถูกทหารพม่าทำลายหมดแล้วยากต่อการบูรณะซ่อมแซมครับและพื้นที่ที่มีจำนวนขนาดใหญ่มากนะครับ กับกำลังคนที่มีแค่ หนึ่งพัน คนนะครับคิดว่ามันจะ มันจะเหมาะสมกับการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนตรงนั้นไหมครับ มันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ อยู่ไปก็หดหู่ใจนึกออกไหมครับมองไปก็เห็นแต่ซากปรักหักพังอย่างเงี้ยครับมันก็ทำไมครับมันก็ไม่ได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวเมือง และอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่สำคัญนั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ แน่นอนทหารพม่าเนี่ยล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ตั้งกี่เดือนสิบสี่เดือนแล้วด้วยกันรู้ไส้รู้พุงหมดแล้วครับว่ายุทธศาสตร์ในการป้องกันเมืองเนี่ยเขาทำกันอย่างไรถ้าเกิดในอนาคตทหารพม่ายกทัพมาตีที่กรุงศรีอยุธยาตอนที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับถ้าตัดสินใจอยู่ตรงนี้นะ แน่นอน ล่มอีกแน่นอนพระเจ้าตากสินมหาราชก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนที่ตั้งกันดีกว่านะครับ สาเหตุใดที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงเลือกที่ตรงบริเวณธนบุรี เป็นที่ตั้งแห่งใหม่ของอาณาจักรของพระองค์เพราะอะไรแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับเป็นเมืองขนาดเล็ก นะครับเป็นเมืองขนาดเล็กเหมาะสำหรับกองกำลังของพระองค์ที่มีเพียง หนึ่งพัน คนเท่านั้นนะครับ และดูตรงนี้ต่อไปครับอ่ะดูแผนที่ตอนนี้ครูขึ้นแผนที่ให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เมืองใหม่ที่พระองค์ตั้งเนี่ยนะครับกรุงธนบุรีเนี่ย มีลักษณะอะไรครับมีแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านนั่นคือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง เอาครูป๋อมครับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลผ่านแล้วมันส่งผลอะไรต่อเมืองล่ะแน่นอน น้ำคือชีวิตไงครับ มีน้ำก็มีการเพาะปลูก น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับดังนั้นถ้าตั้งเมืองตรงนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง อันที่สามครับบริเวณที่ตั้งของพระองค์เนี่ยนะครับเมืองใหม่ของพระองค์เนี่ยตั้งอยู่บริเวณใกล้ปากน้ำนะครับปากน้ำคือทำไมครับสามารถเดินทางออกไปทางอ่าวไทยได้เร็วนะครับ ซึ่งมันส่งผลยังไงหนึ่งสะดวกต่อการค้าขายสองครับถ้าสมมติในระหว่างการสร้างเมืองของพระองค์หรือการฟอร์มเมืองขึ้นมาใหม่เนี่ยทหารพม่าเกิดยกทัพมาเนี่ย พระองค์สามารถทำไมครับ ขนกำลังคนเนี่ยหนีออกทางอ่าวไทยแล้วก็เข้าไปตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรีได้เหมือนเดิมเห็นไหมพระองค์ทรงคิดซ้ำซ้อนหลายชั้นเห็นไหม เนี่ยก็คือพระปรีชาสามารถของพระองค์นะครับและประการสุดท้ายนั่นคืออะไรครับตรงบริเวณนี้นะครับธนบุรีนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับสังเกตจากอะไรมีการสร้างนะครับป้อมนะครับป้อมที่สำคัญนั่นคือป้อมวิชัยประสิทธิ์และป้อมวิชัยเยนถ้าเราเคยดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสมีอยู่ตอนหนึ่งครับ คอนสแตนตินฟอลคอนที่เป็นขุนนางนะครับ ชาวฝรั่งเศสที่พระนารายณ์มหาราชทรงอุปถัมภ์ค้ำชูไว้นะครับได้ขอทำไมครับขอสร้างป้อมนี้ขึ้นเพื่อทำไมครับป้องกันพระนครป้องกันปากน้ำก่อนที่จะเข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยานั่นเองตอนนี้ก็ยังมีปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับและที่สำคัญที่สุดคือมีวัดนะครับ ที่สำคัญตั้งแต่สมัยอยุธยานั่นก็คือวัดอรุณราชวรารามและวัดโมลีโลกยารามนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเหตุผลของพระเจ้าตากสินมหาราชในการที่พระองค์ทรงเลือกกรุงธนบุรีนะครับเป็นที่การสร้างอาณาจักรแห่งใหม่ของพระองค์นั่นเอง จบไปแล้วครับกับเนื้อหาทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับเรามาสรุปนะครับด้วยคำถามนะครับกันดีกว่าว่าทุกคนมีความเข้าใจเนื้อหาที่ครูได้อธิบายไปหรือไม่นะครับมาดูคำถามข้อแรกกันเลยครับ พระเจ้าตากสินมหาราชหนีจากกรุงศรีอยุธยา ไปตั้งมั่นที่เมืองใด ตัวเลือกที่หนึ่งครับเมืองตาก ตัวเลือกที่สองครับเมืองจันทบุรี ตัวเลือกที่สามครับเมืองพิษณุโลก และตัวเลือกที่สี่ครับเมืองกำแพงเพชร อาศัยตัดช้อยก่อนนะครับสังเกตง่ายๆเลยครับไม่ใช่ยากเลยครับถ้าเราเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องภูมิศาสตร์เนี่ยมาช่วยตอบเนี่ยก็จะช่วยตอบได้นะดูสิเมืองตากอยู่ทางทิศอะไร ทิศตะวันตกใช่ไหมครับ อ่าเมืองพิษณุโลกและกำแพงเพชรก็อยู่ทางด้านเหนือของอยุธยาใช่ไหมครับแสดงว่าการหนีของพระเจ้าตากสินมหาราชหนีไปทางไหนครับ ทางตะวันออกแสดงว่าเมืองจันทบุรีจะต้องเป็นที่ตั้งมั่นของพระองค์นั่นเองนั่นคือตัวเลือกที่สองนั่นเองครับ ต่อไปครับมาดูข้อคำถามที่สองครับ อะไรคือสาเหตุที่สำคัญที่สุด เน้นย้ำนะครับสำคัญที่สุดในการเลือกเมือง ธนบุรีเป็นราชธานีใหม่แทนกรุงศรีอยุธยา สำคัญที่สุดนะครับตัวเลือกทั้งหมดนี้ถูกหมดเลยตัวเลือกที่หนึ่งมีป้อมปราการพร้อมตัวเลือกที่สองมีทางหนีออกทะเลสะดวกตัวเลือกที่สามอยู่ใกล้ปากน้ำเหมาะแก่การค้าและตัวเลือกที่สี่ครับเป็นเมืองเล็กเหมาะกับกำลังพลที่มีอยู่ สำคัญหมดเลยแต่มีสำคัญที่สุดเราลองใช้การวิเคราะห์นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราดูกองกำลังของพระองค์ตอนนี้มีเพียงเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน คนเท่านั้นใช่ไหม ดังนั้นตัวเลือกที่สี่นะครับ คือเป็นเมืองเล็กเหมาะกับกำลังพลที่มีอยู่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดลองนึกภาพนะครับตอนนั้นพระองค์มีแค่กำลังพลเพียงแค่ หนึ่งพัน คนเท่านั้นถ้าสร้างอาณาจักรที่มันเลือกที่ตั้งที่มันกว้างใหญ่เกินไปพระองค์ก็จะควบคุมกำลังพลไม่ได้อันนี้ก็คืออะไรครับเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ตรวจสอบความเข้าใจของทุกคนนะครับว่าเข้าใจเนื้อหาที่ครูได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้แล้วหรือเปล่านะครับ อ่ะนะครับ ก่อนจากกันไปครับ ครูก็อยากจะฝากนะครับให้ทุกคนนะครับ กลับไปศึกษาหาความรู้นะครับ ศึกษาเรื่องราวเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ ในประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อเป็นการเพิ่มพูนองค์ความรู้ และอีกอย่างหนึ่งครับ คือเพิ่มความภาคภูมิใจในการที่เรามีเอกราช และก็ดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับสำหรับในวันนี้ครับ รายการประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ กับคุณครูป๋อม หิรัญเจริญแล้ว หมดเวลาไปเท่านี้ครับ วันนี้ครับลาก่อนครับ สวัสดีครับ